โบขา อ่าไม่เป็นไรโบเก็บเอาไว้หน่อยมามองเห็นไหม อีกอีกอีกคันนึงอ่ะ เริ่มอีกคันนึงเก็บไปแล้ว เอามงกุฎเก็บไปแล้วจ้า จ้า เก็บไปแล้วนะจ้า นะ มา มา ลุงจะมาทุกคนหรือยังจ้า ทุกคนแล้วนะ มามามา สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม นับหนึ่งสองสามพูดว่ารักไรอันหนึ่งสองสาม อีกหน่อยจะไม่เป็นนักร้องแล้วก็จะเป็นโฆษกแทน อืม ถามเลขกันแล้ว ขอมองเลขที่ใกล้ตัวเลย ร่มใหญ่ ร่มใหญ่อยู่ไหนแม่ เก็บไปแล้วแม่หูไปแล้ว ฝนไม่ตกหรอแม่เลย ขอบคุณครับ สามโอ้โหสามตัวเลยแม่กะรวยเลยสิ เอาสองตัวพอ หาเลขจากจากแบงก์ก่อน อายุ ทำไมเหมือนกันอะเลขเหมือนกันอ่ะอ๋อเอา เอา เอาสามเก้าดีกว่า อ่า โอ้โห เดี๋ยวก็ถูกแม่ทุกงวดแหละที่ถูกเดี๋ยวมันก็ถูก ดวงแม่ยัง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 ไม่ค่อยโอเคไงยังไม่เข้าที่ ขอบคุณครับเอาปากกาหลอกกันหน่อยไหม